PaM Plus Plus Brand Talk, your go-to podcast for smart branding and real marketing.
ซีรีส์ชื่อ The Boys The Boys ที่แปลว่า เด็กๆ ผู้ชายหรือหนุ่มๆ ก็ได้ เคเคยดูไหมทำหน้า
รู้จักแต่ไอดอล The Boys
เอา
รู้จักแต่ The Boys ที่เป็นหนังผีหรือเปล่า
พูดเล่นเคยดูเคยเห็น
กลับบ้านก่อนนะ
ก็คือแบบมันเชื่อมกับการตลาดได้ว่างั้น
คือเออคือหรือพี่เชื่อมเองพี่ก็ไม่รู้นะ แต่ดูแล้วมัน พี อาร์ พี อาร์ มากๆอ่ะ มีเกมมาให้เล่น
เกมอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้คล้ายๆเมื่อกี้แหละสนุกสนุกแหมเราเป็นทีม Branding Marketing อยู่มีซูเปอร์ฮีโร่ให้สุ่มเลือก
อ่าฮะ
นะคะ คุณคุณแล้วก็เลือกว่าจะทำ Branding พี อาร์ ให้เขายังไง คอนเซปต์แบบไหน ถ้าจะต้องทำ Branding ให้ Deadpool เหรอ
อืม
จะไม่ทำ
เอ้า มาทำไมอ่ะ
เพราะว่า อ่ะเริ่มแล้วเหรอ
อืมเริ่มเลย
อ่าโอเค งั้นโอเคค่ะ ก็สวัสดีค่ะแนะนำตัวกันก่อนนะคะ แพมนะคะ จาก PaM Plus Plus ค่ะ
หญิงหญิงค่ะจากแผ่น plus plus ค่ะ
กุ้ยแพมพัสพัดเหมือนกันค่ะ
โอเคอ่าวันนี้เนี่ย PaM Plus Plus Brand Talk เนี่ย เราเป็นรายการที่จะมานั่งคุยกันไป drink กันไป กินขนมกันไปนะคะ ใครใครน้ำชาหรือกาแฟ
กาแฟ
หรือน้ำองุ่นหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ เพื่อมาคุยเรื่องอะไรที่มันแบรนด์แบรนด์เนาะ
อืมอืม
วันนี้ก็จะมีแบบซีรีส์มาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง
แป๊บหนึ่งได้ไหม
หวังว่า จะทำอะไร
ขนมอันนั้นกินได้ไหม
ไหน
น่ะ
ไปได้ได้ได้เอา
อ๋อ
โอเค
เอามาดูสิ สมแล้วกับการกินดื่ม
ได้ เฮ้ย
อะไรเอ่ย อ๋อ โอเค อันนี้เดลาลิต้า นี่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 
อืม
เดลาลิต้านี่เป็นเขาเรียกอะไร เป็นชิปแนวสุขภาพ อ่ะ เปิดเปิด
อร่อยเหรอสุขภาพ
อร่อย เจ้าของก็เป็นเชฟก็ทำร้านชื่อโฮมฟาร์มด้วย
แกะแบบไม่เรียบร้อยได้เลยเนาะ
แล้วแล้วก็เขาใช่เขาทำเป็นชิปมีน้ำสลัดมีอะไรเต็มไปหมดเลย
อ่ามีกี่รสอ่ะ
มีเยอะแยะมาก
อ๋อแต่อันนี้รส
เนี่ย
original ใช่ไหมคะ
ใช่ original ชิมได้
ใช่
นี่นี่ โอ้กรอบเคี้ยวแบบอืม ตกลงจะได้เข้าเรื่องไหมเนี่ย
เข้า
โอเค
อืมอร่อยนะ
สิ
อืมอืมเดลาลิต้าเดลาลิต้า
จริงเหรอ ไม่เชื่อหรอกหรอก
ชิมชิมชิม นะ อ่ะไม่ไม่รู้สึกถึงความเป็นแบบว่า
ไม่น้ำมัน
ธัญพืชอะไรมากนะ โอเค เมื่อกี้ถึงไหนนะ
ซีรีส์ไงซีรีส์
โอเค ซีรีส์ชื่อ The Boys The Boys ที่แปลว่า เด็กๆ ผู้ชายหรือหนุ่มๆ ก็ได้ เคเคยดูไหมทำหน้า
รู้จักแต่ไอดอล The Boys
เอา
รู้จักแต่ The Boys ที่เป็นหนังผีหรือเปล่า
พูดเล่นเคยดูเคยเห็น
กลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวก่อน
ชื่อ The Boys อะไร
คือมันมันคือ The Boys มันเป็นซีรีส์ที่ออกมาสอง สาม สี่ซีซั่นแล้วแหละ คือพี่เนี่ยดูแล้วมีความรู้สึกว่าหรือเราเป็นพวกทำแบรนด์ทำการตลาดก็ไม่รู้นะ ดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โห มันใช้ พี อาร์ Marketing สูงมาก จะเล่าให้ฟังคืออย่างนี้ คือไอ้ The Boys เนี่ยคือกลุ่มหนุ่มๆ ซึ่งไปต่อสู้กับซูเปอร์ฮีโร่
อืม
ฟังแล้วแปลกๆนะทำไมต้องไปต่อสู้กับซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่ต้องอยู่ข้างเราถูกป่ะ
จริง
อืม
อ่ะคือเรื่องราวมันเพราะว่ามันจะมีบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อ Vought Industry หรือ Vought Corporation อะไรนี่แหละ
อืม
เขาก็จะสร้าง ซูเปอร์ฮีโร่ขึ้นมา ชื่อ Homelander เป็นตัวเอก
อืม
มี Stormfront มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วสิ่งที่เขาทำคือเนี่ยเขา
อืม
พี อาร์ เขา marketing ให้ซูเปอร์ฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยมีความดีมีคุณธรรม แล้วไปในคนละแง่ละมุมเลยอะอย่างเช่น
อืมอืมเคย
อืม
อีนี่เป็นพระเอก
อืม
อีนี่เป็นผู้หญิงอันยืนหยัดในความเป็นผู้หญิง อันนี้อันนี้รักเด็ก คือเหมือนเป็น เอส เค ยู เลยนะ เหมือนเป็นสินค้าเป็น
อ่า
Product อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเฮ้ย เฮ้ยมันมันก็สนุกแล้วหนังแอคชั่นแต่มัน marketing พี อาร์ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
อื
ตกลงก็ยังไม่คุ้นอยู่
ม
ยัง
เคยเห็นเคยเห็นแบบมันจะเป็นแบบโหดๆหน่อยอะมีอยู่ฉาก
เออเออเออฉากเลือดก็เลือดอืมอืมอืม
เออมีมีอยู่ฉากหนึ่งมันจะเป็นแบบว่า
โอ้
คนที่อยู่ในทะเลอะแล้วก็ขี่วานมาใช่ปะทำเป็นจะสู้กับไอ้แก๊งเดอะบอยแล้วแก๊งเดอะบอยก็ขับเรือมาชน
เออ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  อ่านั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ใช่
เลยเหรอ
วานเลือดแบบ
ใช่ อืมก็จะมีนะก็อ่ามันมันจะมี อี พี ไหนนะ อี พี
ไอซีซั่นสอง
เออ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 
ที่มันจะมีไอ้เจ๊คน
แสดงว่าดูบ้างนะเออ
จริง
เห็นไงเห็นมันจะมีมันจะมีเจ๊คนหนึ่งอะที่แบบว่าแก่
เจ๊เลยเหรอ
แก่แก่คือนางแก่แล้วแต่นางแอปเป็นเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ Stormfront
เออใช่สตอมฟอนต์เนี่ยเขาก็เหมือนเข้ามาช่วยไอตัวพระเอกอะโฮมแลนเดอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือเหมือนโฮม
มันมัน damage control damage control ตอนนั้น
เออ เหมือนจำได้ว่าโฮมแลนเดอร์ไปทำภารกิจอะไรบนเครื่องบินสักอย่างอะแล้วก็คนตายเออแล้วก็มีคนเอาคลิปอะมามาแฉมาปล่อยอะไรประมาณเนี้ย
พลาด อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ของการที่เขาทำ พี อาร์ พี อาร์ ในเชิงแบบ damage control นะเขาเรียกอะไรนะภาษาไทยเขาเรียกว่า
ก็ควบคุมความ
ควบคุมความเสียหาย
อ่า
ก็คือไปทำพลาดนั่นแหละทำคนตายทั้งเครื่องบินเลยปรากฏ ทีม พี อาร์ ก็เข้ามาเลยนะ ของ Vought Industry ก็ถาโถมเข้ามาแล้วก็แบบโอเคเราจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรคุณไปทำคนตายทั้งเครื่องบินเสร็จแล้วเขาก็ตัดสินใจเอาง่ายๆว่าเอาอี Stormfront นี่แหละที่เป็นคู่จิ้นกันเนี่ย
อือฮึ
เอากลับมาจิ้นกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ประโคมข่าวเรื่องจิ้นว่ากลับมาจิ้นกันเพราะเขาเขาเรียกอะไรอะเขาเขา
อืม
ไปเล่นกับความลืมง่ายของประชาชน
อืม
ว่าเดี๋ยวลืมข่าวนั้นเดี๋ยวมาอุ้ยเพราะว่าซูเปอร์ฮีโร่พวกนี้มันถูก พี อาร์ ซะจนเป็นไอดอลในดวงใจอ่ะพอได้ข่าวคู่จิ้นปุ๊บมันก็อินเรื่องนั้นแต่ว่าเขาก็รู้ว่าแค่นั้นไม่พอก็มีอีกทีม
อืม อืม อืมอืม
พี อาร์ นึงก็เข้ามาเสริมบอกว่าเดี๋ยวเราต้องไปสร้างสถานการณ์ตรงไหนสักหน่อยให้มันดูเหมือนว่าเออเราไปทำให้ตึกถล่มตรงนั้นสักนิดไหมหรือมีเด็กโดนติดอยู่ที่ไหนสักหน่อยเวลาให้โฮมแลนเดอร์บินฟูฟเข้าไป
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีคนเห็นแล้วถ่ายรูปลงโซเชียล
feel สร้างสถานการณ์
อ๋อเหรอเหรอ
แอบแล้วคนก็จะลืมเรื่องเครื่องบินนั้น
อ่
อ่
ไปอ่าคือนอกเหนือจาก
า
า
ปั้นซูเปอร์ฮีโร่เป็นตัวเป็น เอส เค ยู เป็น Product แล้วเนี่ยยังมีการทำ พี อาร์ Activity
อ่าอ่า
ทั้งในการซ่อมแซมภาพลักษณ์และในการสร้างภาพลักษณ์นั่นแหละใช่ไหมเนี่ยพอเห็นภาพไหม
อืมโอเคก็คือแบบมันเชื่อมกับการตลาดได้ว่างั้น
คือเออคือหรือพี่เชื่อมเองพี่ก็ไม่รู้นะแต่ดูแล้วมัน พี อาร์ พี อาร์ มากๆอ่ะคือคือต้องบอกว่าดารานักร้องในประเทศไทยหรือหรือต่างประเทศเงี้ยเขามีเขาเรียกว่า
อืม
publicist อ่ะ
อือหือ
คือคนที่ช่วยปล่อยข่าวภาพลักษณ์แต่ อี วอต นี่มันขยายเหมือนขยายภาพให้เห็นเลยว่าโอ้โหมันมันปั้นเรื่องสร้างเรื่องให้คนรักใคร่หรือคนเกลียดอะไรกันได้เลย
อืม
อืม
โอเค งั้นพูดถึงซีรีส์จบไปแล้วเลยมีเกมมาให้เล่น
เกมอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้คล้ายๆเมื่อกี้แหละสนุกสนุกแหมเราเป็นทีม Branding Marketing อยู่แล้ว โอ
สนุกอยู่คนเดียวหรือ
เค
จร
สนุกทุกค
เปล่า
ิ
น
ง
เราจะมีซูเปอร์ฮีโร่ให้สุ่มเลือก
อ่าฮะ
นะคะคุณคุณแล้วก็เลือกว่าจะทำ
อืม
Branding พี อาร์ ให้เขายังไง คอนเซปต์แบบไหน แล้วก็ Activity แบบไหนที่มันจะมา support ไอ้ Branding ที่คุณคิดให้เขาเนี่ยแหละนะคือไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขามาก แต่แค่มองว่าบุคลิกเนี่ยคุณอยากแบรนด์เขายังไง
อือหือ
อย่างอย่างอย่างสมมติถ้าจะทำตานอสอย่างนี้ใช่ปะก็คือเปลี่ยนจากฆาตกรโรคจิตขั้นอัญมณีให้เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่รักโลกมากๆเพราะว่าเขาต้องการเพราะว่าโลกมันจะตายแล้วเขาก็เลยจะหั่นคนออกครึ่งนึงให้โลกมันยังรอดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ได้ คือ คือ you เอาตัวเขามาใช่ไหม เราดึงความเป็นตัวตนเขาใช่ไหม แล้วก็ you ก็ดึงอะไรออกมา แล้วมาทำ branding ให้เขา แล้วก็ทำ activity ที่จะ support
อื
ให้คนรับรู้ได้แบบนั้น
มอย่าง
อืม
ก็ได้
activity ก็อาจจะเป็นคุณจัดแถลงข่าว against พ่อใหญ่ทำไปเลยอย่างนี้เพราะว่ารักโลก
ก็แล้วก็แล้วแต่เลย ถูก
อ่
โอ้ยแอมหัวจะป
ถูก
า
วดถ้างั้นพี่แพมต้องเล่นด้วย
เหรอ
อืม ต้องเลย
โอเคโอเคได้ได้ได้ มีอยู่ห้าห้าตัวที่คิดไว้นะ
อ่าฮะ
อ่า
สไปเดอร์แมน
อุ๊ย
ไม่อยากได้
อัน
ด็อกเตอร์สเตรนจ์
เคยดู
อันนี้อันนี้สามีฉัน
อุ๊ย
พี่โลกี้โล
อันนี้
อ่
กี้
ก็สามีฉัน
า
The Hulk
อันนี้สามีพี่แพมแล้วกัน
อืมพี่เบิ้มพี่เบิ้ม
หรือว่า Deadpool สายป่วนสายป่วน
อืม
โอเค อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามีรางวัลนะเปล่า ถึงเราเล่นกันเองเราก็ต้องมีรางวัลนิดหน่อยปะ
รางวัลคืออะไรเอ่ย
มีรางวัลปะเดี๋ยว
มี
ไม่
เดลาลิต้า
อันนั้นอ่ะนะ
อ่า
เลยเหรอ
แต่นี่ ทุกรส ทุกแบบ
อ่า
โอ้โห เอาจริงเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบแก้วกันนะ
ทาดาดาดา
อันนี้รส original
เปิดตัวเปิดตัว
ทาดา
corn
อ่ามีหลายรส
อันนี้อะไร almond chip sea salt
อื ม
อ๋อ corn chip โอเค อ่าได้ อุยตายละล่วงกันหมดแล้ว โอเค อ่ะไปงั้นเดี๋ยว
ใช่ไป
ให้เวลา
ไป
คนละหนึ่งนาทีไปคิด
โอเคได้
โอเค แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้จับฉลากก่อน ดีไหม
โอเคไหนฉลากเอ่ย
ใครจับคนแรก
อุ้ยตื่นเต้น
พี่แพมไง
พี่แพมเลยใช่
หาทำ
เออ เนาะ
<laughs> ตอนนี้เจ้านายไม่ได้เป็นเจ้านายแล้วนะ
พลาลำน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 ำ ตุ๊ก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 โอ้ย
เดดพูล
โอเค
โอเค
One minute later.
โอเค ถ้าจะต้อง ทำ branding ให้ Deadpool เหรอ
อืม
จะไม่ทำ
เอ้า
อ่ะมาทำไมอ่ะ
เพราะว่า
จะได้
ได้ เพราะว่าเราต้องดูเราเป็นสมมุติเราเป็นคนทำแบรนด์ใช่ไหมแบรนด์เขาเนี่ยแบบแรงอยู่แล้ว
อ่า อ่า
personality เขาแรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่สร้างแต่จะไปใช้ประโยชน์
อ่า อืม
จะสร้างกลยุทธ์ให้ไหมไม่สร้างอีกต่างหากด้วย
เอ้า
ให้เขาเบรกไปเลย ให้เขาทำลายทุกกฎข้อจำกัดทุกอย่างที่มีไปเลย เพราะอะไรบุคลิกเขานะ ขอโทษนะ ชิบหายวายป่วง ชิปลอส ชิปลอสวายป่วง
<laughs>
คาดเดาอะไรไม่ได้เลย
อ่า
ขี้ประชดนะกวน
อืมจริง
ทรินนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs>
branding marketing เขาก็ต้องเป็นแบบนั้น activity ก็ต้อง support เขาแบบนั้น เพราะฉะนั้นเวลาคนดูเขาจะไม่รู้สึกว่าแบบฉันนั่งดูเขาทำอะไรอยู่
อืม
คนจะรู้สึกว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำอะไรบ้าๆบอๆไปกับไปกับไอเดดพูลนะยกตัวอย่างเช่นนะ
อื ม
สมมุติว่าจะมีน้ำหอม
อืม
มาจ้างให้เดดพูลเนี่ยไปอยู่ในโฆษณา ปกติก็จะมาหล่อๆไหม
อืมอืม
ฉีดๆไหม
อืม
อืมอืม
อีเดดพูลก็จะมีแบบแบบฉากอย่างหรูเลยนะน้ำหอมชนงชาแนลอะไรก็ว่าไป
อืม
นางก็จะเดินเข้ามาแล้วก็ ไม่อะ ไม่ไม่ไม่ใช่สำหรับหนังผม ไม่เอาไม่เอา แล้วก็เดินจากไป
เอา
อืม
อ่าอย่างนี้เป็นต้น
ได้หรอ
แต่คนตอนนั้นน้ำหอม
สมสมมุติอาจจะไม่ใช่ชาแนลแต่หมายว่าน้ำหอมที่หรูๆหน่อยเป็นต้น
อ่า
หรืออย่างหนึ่งต้องจำไว้ว่าเดดพูลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ character อ่ะ
<laughs> อืม
มันเป็นแบบมันเป็นนิสัยอ่ะนึกออกปะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะสร้าง เอ่อเขาเรียกไป co กับ จี พี เอส แอปอะไรสักอย่าง ซึ่งเอ่อเป็นการบอกทางอ่ะ
อือหือ
แต่ด่าตลอดเวลา
อ๋อ
ทำไมเลี้ยวซ้ายผิดงี่เง่าหรือเปล่า เป็นบ้าเหรอ อ่านไม่ได้เหรอเลี้ยวขวาสิก็บอกแล้วให้เลี้ยวขวา
โอ้
เป็นต้น
อ๋อเราก็จะ
ก็ได้อีกเช่นกัน ใช่ไหมหรือเอาอีกเอาอีกมีอีก ภาษาภาษาหนังเขาเรียกว่า fourth wall fourth wall คล้ายๆกับว่า
ฮะ
คือปกติเราดูหนังเราจะเห็น สาม ด้านถูกป่ะ ตรงนี้คือกล้องมันจับ
เออ
fourth wall แปลว่าเวลาดาราหันมาแล้วแบบ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยดูมันดินะก็เรียก fourth wall
อื
เหมือนคุยกับ
เราก็
ม
คนดูอย่างนี้ปะ
ใช่ก็ก็ทำบิลบอร์ดไป
อ่า
แอล อี ดี ไปเลยแบบประมาณสมมุติว่า เฮ้ย จะโปรโมทหนังนะโผล่หน้าออกมาจากเนี่ย มองอะไรอยู่ได้ไปดูหนังได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
ใช่ป่ะหรือว่าอันสุดท้ายก็ได้ประมาณแบบไปสร้าง Tinder ไปสร้างโปรไฟล์เออ
เลยเหรอ
ไปสร้างโปรไฟล์จริง ๆ เลยอะ่ะ แล้วเวลาเข้าไปเนี่ยจะเป็นแบบประโยคจีบ ประโยค pick up line ประโยคที่แบบว่าไปจีบสาวไป flirt แบบสไตล์เดดพูลอ่ะ แล้วคุยด้วยได้จริงๆ อะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่สาวไม่น่าชอบนะ
คือ ไม่รู้ไม่รู้ไง
สาวจะกดปัดหรือเปล่า
ใช่ คือเราพูดเป็นเชิงที่ว่าเราทำ activity ต่างๆ เนี่ยเพื่อเพื่อตอกย้ำความเป็น
อืม
personality ของเขา ให้แบรนด์เขายั่งยืนและและอยู่ในใจคนไปเรื่อยๆ
อืม อืมอืม
โดยที่ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนเขา
อืม
แต่คิด activity ให้เขาให้มัน
อืม
dynamic
อืมอาจ
ถ้าเป็นเรานะ
เหมือนเหมือนกับว่ายังคง character อยู่แต่อาจจะไปทำนู่นทำนี่ให้หลากหลายมากูขึ้น
ถ ก คือไม่ใช่มายืนกวนประสาทอยู่ในหนังอย่างเดียวทำ activity ให้อาจจะ
อืม
relate ได้กับตรงนั้นตรงนี้ในแง่มุมต่างๆประมาณนี้
อืมอืม
อืม
มากกว่าค่ะ นะเดดพูล โอเค คราวนี้
ถึงหนูแล้วเหรอ
น้องหญิงหญิงของเรา
หายได้จริงสไปเดอร์แมนเลย
<laughs> วันนี้วันนี้ทุกคนได้สิ่งที่ทุกคนต้องการมาเอาคืนมา
One minute later.
พูดถึงสไปเดอร์แมน
อืม
ค่อนข้างน่าจะเป็นฮีโร่ที่ทุกคนรู้จักกันเนาะ
อืมอืมอืม
อืมเพื่อนบ้านที่แสนดี
อืมเพราะว่า เขาเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายเนี่ยเราอาจจะพบเจอเขาได้ตามบ้านช่องทั่วไปตาม
อืม
อืม
ท้องถนนเพราะว่าแบบยามเราเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเออหรือว่าถือว่าเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ของทุกคนละกัน
อืม อืม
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 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะไปทำ branding ให้กับ Spider-Man เนี่ย
อืม
หนูคิดว่าอย่างแรกเลยเราอาจจะแบบเน้นไปทางแนว street หน่อยอืมหรืออาจจะต้องทำให้
อืม
คนเนี่ยเข้าถึงง่าย
อืมหืม
อือหือ
ให้แบบว่า เห็นถึงภาพลักษณ์ของเขาอะว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีพลังพิเศษอะไรมากมายเราก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อืม
อืม คือเป็นปุถุชนเดินพื้นยืน่เดินพื้นธรรมดาทั่วไปโอเค
ใช อะไรประมาณนั้นใช่ค่ะอืมแล้วหรือเราอาจจะไปทำ branding ที่ร่วมกับสังคมก็ได้อะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟัง
อืม
อย่างแรกเลยถ้าสมมติว่าเป็นแนว street เราอาจจะไปจับมือกับเหล่า art street ที่เขาแบบทำศิลปะตามกำแพงอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
อืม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 พวก
อืม
street artist ทั้งหลาย
ใช่ ใช่ street art ทั้งหลายตามนั้นนะคะแล้วก็คือเหมือนเราอาจจะมีของขายด้วยก็ได้
อืม
อืม
ของขายเล็กๆน้อยๆที่มันดูเหมาะกับ character ของ Spider-Man
อือหือ
อืมซึ่งการทำแบบเนี้ยมันก็อาจจะแบบว่าทำให้ ผู้คนในวงกว้างเนี่ยเข้าถึงได้ด้วยอืม
อืมอืมอืม
แล้วอย่างต่อไปอันเนี้ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับ gen ของหนู
อืมอืมอืม
คือการทำกล่องสุ่มอ่า <laughs> เอ้
นั่นนะ
ลาบูบูอะนะ
ย
ลาลาบูบูสไปเดอร์เนี่ยเหรอ
ใช่ เราอาจจะแบบเปลี่ยนจากลาบูบูมาเป็นของ Spider-Man เลย Official หรือว่าเราจะเอา
สไปเดอร์บู
Spider-Man ไป X กับคอลเลกชันอื่นๆก็ได้อืม
อ่าคายเบบี้คอลเลกชันสไปเดอร์แมน
ใช่ อะไรอย่างนี้กับ X Spider-Man
คลายสไปเดอร์
อ่าอาจจะเป็นไปได้
<laughs>
คือนอกจากที่เราจะได้แบบว่าแฟนคลับของ Spider-Man เนี่ยยังไงเขาก็คงต้องตามซื้ออยู่แหละ เราอาจจะได้ตลาดใหม่
อืม
พวกแบบนัก เออพวกกล่องสุ่มทั้งหลายด้วย
วัยนี้เออเออเอ่อ
ใช ใช่
เหมือนกับแบบเออจริงๆมันก็มันก็ทำให้เพราะสไปเดอร์แมนมันอยู่มานานมากแล้วอะตั้งแต่รุ่นพ่อได้มั้งมาถึงรุ่นพี่รุ่นหนูอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้
ใช่ อืมเพราะเรามีหลายภาคมาก
ให้อยู่ได้เกิดขึ้นหลาย gen ให้ยังคงอยู่ต่อไป
อย่างสุดท้ายเลยก็คือโซเชียลมีเดียเนาะคือมันก็คงแบบหนีไม่พ้น
อืม อืม
คืออยากจะทำแคมเปญที่มันเป็นไวรัล
อือหือ
อืมซึ่งเราอาจจะทำโดยการที่ ให้ผู้คนเนี่ยสามารถพบเจอสไปเดอร์แมนทั่วไปตามทั่วเมืองเลย อาจจะแบบว่าเป็นสตันท์แมนหรืออาสาสมัครที่แต่งตัวเป็นสไปดี้เออไปทำความดีต่างๆ
อืม <laughs>
อาจจะแบบ
ไอ้เหมือนตัวที่พี่พี่เห็นขายพวงมาลัยอยู่
ก็เป็นไปได้
ที่นครปฐมหรือเปล่าพี่เห็นเฮ้ยเคยเห็นจริงๆขายพวงมาลัยขอโทษขอโทษเชิญต่อเชิญต่อ
ปวดปวดแทนหญิงแล้วตอนนี้
คือแต่ว่าเราอาจจะทำเป็นแบบความดีแทน อาจจะเช่นเอาของไปให้คนไร้บ้านหรือื
อืม อ ม
พาเอ่อ
คนแก่
คนแก่ใช่ข้ามถนนหรือว่าพาสัตว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคลิปวิดีโอไวรัลที่ต่างต่างประเทศที่แบบพาเป็ดข้ามถนนอะไรอย่างนี้เออ
อืม อ่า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  อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยแล้วคนก็อาจจะมาถ่ายแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลแล้วมันก็เลยกลายเป็นกระแส
อืม
อ่าตอนเนี้ย คนก็จะจำแบบภาพลักษณ์ว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยแหละเออเป็นฮีโร่ที่ไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษอะไรอะเออแต่เราก็แบบช่วยเหลือคนอื่นได้อืมประมาณนี้
ฮีโร่ อ่าโอเค อ่า โอเค
<laughs>
โอเคถึงคราวกุ๋ยบ้างแล้ว
จับเล
จับเลยจับเลยจับเลยคนเอาสักคนนี่เขาเรียกเออเออเอาเอาสักเอาคนเดียวค่ะคนเดียว
ย ขอสักฉลาก จะเหลือเอาทุกคนเลย
ไม่เอา
คนเดียวค่ะคนเดียวค่ะ
ด็อกเตอร์สเตรนจ์
อ่า
Doctor Strange โอ้ได้ตัวที่อยากได้นะคะ
ได้ตัวที่อยากได้เลยนี่
มาเลยไหนได้เลยไหม
ได้เลยไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้อง
one minute
one minute
อ๋อไม่ต้องมี
ด้วย
later โอเค
อืม
อ่ะเชิญเชิญ
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยนะเขาก็จะเป็นคนที่ฉลาดฉลาดแน่ๆฉลาดกว่าชาวบ้านเขาแหละ
อือหือ
อืม
แต่ว่าก็จะมีความปากเสียมีความหยิ่งมีความอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอ่ะเออแต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของเขาแหละนะ แต่คือถ้าสังเกตดีๆอะในตอนที่แบบว่าวิกฤตของโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนที่เลือกเสียสละตัวเองเว้ยอย่างเช่นตอนซีซั่นแรกเนี่ยเขาก็เลือกที่จะติดอยู่ใน loop แล้วก็โดนไอ้ตัวร้ายอ่ะฆ่าเรื่อยๆฆ่าเรื่อยๆ
อืม
อืมอืม
เออจนกว่าจะจะยอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยโลกได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็น The Watch เนี่ยเราเราก็จะต้อง คิดว่าน่าจะยังคง character ไว้อยู่เพียงแต่ว่าบิดมันนิดนึง
เสริม
เสริมอ่าถ้าเสริมก็ได้เรียกว่าเสริมก็ได้เรียกเสริมมันนิดนึงให้จากที่เป็นคนที่มี
เออ
character ที่ปากเสียปากเสียอะไรอย่างเงี้ยให้กลายเป็นคนที่เป็นพระเอกสายซึน
อื
ใส่ซึน
ม
รู้จักอะ
เอาจาก
รู้จักอะ
รู้จักแล้ว
อ่า
ซันแจ้รู้จักอะ
ประมาณแบบปากไม่ตรงกับใจอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อ่
อ่า
ใช
า
่
เขาเขาทันโลกนะคะคุณคะเขารู้จักซุนเดเระนะคะ
ทันแล้วทันแล้วทันแล้วได้อยู่ <laughs> โอเค
โอเคเพราะฉะนั้น activity อ้อแต่ว่า activity อ่ะเราก็อยากให้มันแบบว่ามีทั้งความแบบโชว์ personality ด้วยแล้วก็อยากให้ไปสุดทางอ่ะที่แบบมีความเป็น commercial ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
โอ้โหเขาไปแบบ
อืม
make money ด้วย
จริง
เพราะว่าดิฉันเป็นคนเห็นแก่เงินค่ะ
เลิศ
อืม
อ่ะจัดอะไรบ้าง
โอเค อย่างแรกเนี่ยมันก็ต้องทำโซเชียลมีเดียแหละเดี๋ยวนี้ไม่ทำก็คงไม่ได้อะเนาะ
อือหือ
อืมอืม
ก็น่าจะต้องเป็นแบบ feel แบบ candid อะ
อืม
feel แบบให้คนแบบว่าตั้งกล้องหลบๆนิดนึงอะไรเงี้ยให้เห็นความแบบว่าปากเสียแต่จริงๆแล้วรักนะอย่าง
อืม
เอ
เงี้
อืมโอเ
อ
ย
ค
ยกตัวอย่างอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าสมมติเฮียหว่องเขาป่วยใช่ปะก็อาจจะเป็นแบบ
อืม
feel แบบเอ๊ะทำไมไม่รู้จักอะไรว่าว่าไปแต่ว่าหลังฉากก็คือไปต้มไปต้มให้
อืม อืม
แอบมาเช็ดตัวอืม
อื
feel นั้น
ม สเต็งซึน
อืม
อืม
แล้วก็หลังหลังจากนั้นน่ะ ก่อนจะเปิดก่อนที่จะเปิดแบรนด์ตัวเองอะอยากให้เขาดู mass ขึ้นกว่านั้นหน่อยด้วยการไปจับคู่กับแบรนด์ น่าจะนาฬิกาก็ดีนะเพราะว่าตอนภาคแรกมันจะ
อืม
เออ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 ใช่ใช่ใช่
มีนาฬิกาที่เขาใส่เนาะ ชื่อแบรนด์ยากอะเดี๋ยวจะใส่ให้ตรงนี้
อืม
<laughs> ก็แต่ว่าคงไม่เอาเรือนนั้นมาทำหรอกแต่อาจจะเอาเรือนมาทำเป็นไอตัว Eye of Agamotto อะ
อ่า
เออที่เป็นดวงตาอันเนี้ย
อื มโอเค
อุ้ยเก๋
เออ
โอเคเก๋เก๋เก๋
เก๋นะ
เออพอคนแบบพอมันเริ่ม mass ใช่ปะคนเริ่มใส่อะไรเงี้ยแล้วค่อยเปิดแบรนด์ตัวเองก็จะอาจจะเป็นแบรนด์เสื้อคลุม
เออ
เอองานจับตลาดบนน่ะแบบว่าผ้าด
อืม
อ่าตอนนี้หนุ่มเมโทรจะใส่
ีหล่อเนี ย
กันเดินถนนกันทั้งประเทศแล้ว
อ่า จบแค่นี้สามีฉันก็
โอเค
รักฉันแย่แล้วล่ะ
เอ้ย
โอเค มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์แล้วไปขายของได้ด้วยอาเชียสเก่งมากค่ะด็อกเตอร์สเตรนจ์ภรรยาด็อกเตอร์สเตรนจ์
ดีนะใช่ค่ะ
<laughs> สาธุ
สาธุโอเค เพราะฉะนั้น
ตัดสินตัดสินกันยังไงอ่ะ
ครบแล้วสามคนนะ
อืม
อืม
ตัดสินเหรอ
นั่นสิ
อืม
ไม่ตัดสิน เพราะว่าวันนี้เรามาสนุกสนานเมาท์มอยกินดื่ม เอาไปคนละหนึ่งรางวัลเลย คนนี้เอาเป็น corn chips ค่ะ
อ่ะ โอ้ย
คนนี้เอาเป็น almond chip แล้วฉันล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอามาให้
เอามาอีกสิ ฉันก็ต้องได้บ้างอะไรบ้าง เอามาสองถุงเลย
โอ้สองถุงเลย
ของถุงใหญ่ด้วยอ่ะ
ถูกนี่เดลาลิต้า นะคะ ก็เป็นเรารางวัลเราจะเป็นของ healthy เพราะเรากินกับน้ำองุ่น
โอเค
ก็ จบสำหรับ
อี พีนี้
อี พีนี้นะคะ ก็สนุกสนานเล่าเมาท์มอยกันไป แล้วเจอกันใหม่เนาะ
อี พี หน้าจะมีเรื่องอะไรมาเมาท์มอยกัน
ใช่ แล้ว
หรือใครอยากจะเมาเรื่องอะไรก็บอกเรามา
อืมใช
หรือใครอ่ยากจะทำ Marketing Branding Super Hero ตัวไหนลองคอมเมนต์มาบอกกันได้
เออ ใช่ โอเค
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย